ตาม
มันเตะเป็นสิบสามที่
ไปไป
เออได้เยอะ
โอเคโอเคทุกคนโอเค
อันหัวเจอเจอ
จงขเบอร์ไว้อยู่มา
กับมื้อนี้ก็จะก้อยไก่นะทุกคน ซีนนะ สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนต้อนรับเข้าสู่ช่องกุ้งบ่าวลาว กะตอนนี้ก็ย้ายมาบอนพักบอนที่สอง เอาย้ายจากบอนเก่าก็ย้ายมาอยู่บอนถ้ำมาเลยทุกคน ตอนนี้ก็มาฮอดบอนพักแล้วแต่ว่าฝนตกบัดนี้ พากันเอาผ้ายางปกเครื่องไว้ก่อนคนลงบ่ทันฝนมาก่อน แต่บ่ได้บ่พูดลมแรงเนาะ ฝนก็มาพอดี แต่อยู่โอเค เอามาให้เออเอามาให้นะของข้อยมันมีของสำคัญอยู่ อืม เอา อ่า ไป ไปทุกคน เข้าไปอยู่ถ้ำก่อนฝนมาเลย
โอเค yes sir yes sir
ก็เป็นมื้ออื่น จึงจะเดินทางกลับบ้านมื้อนี้ ย้ายบ่อนพักมาอยู่บ่อนใหม่ อึบอืม เอา
นี่นะ
อืม
สบาย
โอ้คักเนาะบ่นี้เนาะ
ใจก็โดนสบาย
โอ้คักคักบ่นี้คักเอ้า
นอนอยู่ ตกโอ้
พอดีมาฮอดถ้ำฝนตกเลยทุกคนเอ้ย ใครแต่มาฮอดก่อน แต่ก็บ่ย้านเด้มาฮอดถ้ำนี่สบาย หลบฝนได้สบาย สี่คนห้าคนส่วนทางนี้นาสินอนสี่คนทางพุ่นทางพุ่นได้บ่ไกลเพิ่นจองไว้เลย เพิ่นนั่งเผาเลยเด้
นั่นไงนั่นไง
อืม คักอยู่ มันอยู่บนนอนก็โอเค ไม่แปลนบักใหญ่ เลือกนอนตามสบายทุกคนเลย ขี้ไฟก็มีใส่เจ้าเลือกเรียบร้อยแล้วบ่
อ่า
วันนี้บ่จ้า
นั่นนี่
โอ้
นั่นแหละ สบายเลย ผ่านจะลุย
ถ้ำนี่บ่เลิกปานใดทุกคน บ่เลิกแต่ว่าอยู่ได้ อยู่สบาย นี่ใส่บ่ไก่ไม้ค้ำฮะ
อะไรนะ
ทางหลังเจ้าก็มีใส่
เออเพื่อนนี่ก็แม่เนี่ย
เออไม้ค้ำ
คำเรียบร้อยเลย กันเจือน
อ่าโอ้ยกันเจือนปลอดภัยทุกคนเลย
ปลอดภัย
ทางนั้นปลอดภัยบ่ทางน่ะ
โอ้ยไม่คำนี่
โอ้ยเนาะ
นี่ก็มึงหนักเขาได้เนี่ย
คักเนาะ
อืม
โอ้สุดยอด ชาวบ้านเขาจะมาหาเห็ดหาฮอนมาหากินแล้วจะมาพักอยู่นี่แล้วก็ขึ้นมาหาเบิ่งควายเบิ่งงัวเพราะว่าแถวเขตนี่นะเขาจะปล่อยควายปล่อยงัวไล่ขึ้นมาเต็มอยู่ภู แล้วก็ช่วงตกแรงแล้วเขาจะขึ้นมา อ่าตกแรงหรือว่าหน้าฝนเขาจะขึ้นมาจอบควายจอบงัวแล้วก็มาพักผ่อนอยู่นี่เวลาฝนตกโอเค ก็สิพากันมื้อนี้เนาะสำหรับมื้อนี้ก็จะพากันนอนอยู่ถ้ำนี่แล้วก็ตอนแรงๆจะน่าจะพากันไป อ่าไล่มองแล้วก็พอตกตอนค่ำก็จะพากันไป เอาต่อเพราะว่าในพานเพิ่นน่ะเห็นต่อเรียบร้อยทุกคนเลย เอาทีมงานเฮาก็มาครบทุกคนแล้วได้
ไป
พากันลุยบัดนี้ก็
ลุย
สิไปใส่มอง
หากิน
ไป
เนี่ยอยู่ไกลทำ
อายุหากิน
ทำ เวลาฝนตกฝนยัง
ไปทุกคน นี่ก็จะพากันไปไล่มอง กาตัวนี้ก็ ค่อยค่ำลงแรงแล้วก็จะค่ำแล้ว พอไล่มองแล้วตกมืดบัดนี้เราก็สิพากันไป จุดต่อ แต่ก็บ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่นะเพราะว่าบ่กุ้งก็ยังบ่ทันเห็นอ่าในพานแอดเพิ่นเห็นคนเดียวนะแล้วก็ไปติดตามเบิ่งทุกคนเป็นจังไดไป เป็นได้ต่อ บ่ อันเจ้าเห็นหางใหญ่อยู่บ่
เออให้เจ้า
ส่ำใดนะ
จำโหเฮาเลยละ
โอ้
โห
สูงบ่
กับบ่สูง
บ่สูงปานใดเนาะ
ประมาณนี้แหละ
อืม
ทางโต๊ะ
เออๆๆพอดีเนาะอุปกรณ์เฮาก็บ่มีหยังทุกคนก็สิได้อูดเอาเนาะ
เออ
เอออูดเอานะ
เอาอย่างเดียวละ
เออ <laughs> เข้าพร้อมกันหมดห้าคนนี่เนาะโย่
เอาเชือกมาผูกติด
<laughs>
ขึ้น
เออไผสิแล่นบ่ให้แล่นเลย
มายังก็
ก็ย้านแต่เจ้าเฮาแล่นก่อนฮะ
<laughs> โอ้ยผูกเสื้อ
เออ คนพัดเน้น
เนาะ
ผูกเสื้อกันเสื้อขาด
บ่
นี่บ่
คนพัดน้อยๆซ้ำ
เออ
เอามุ้งไปกลางแล้วเอ็ดไปเป็นหมู่แล้ว
เออ
เออคุณเสื้อสูทหมางเลยเจ้า
โอ้
เออ
เฮ็ดจะเลิศเงาะได้บาทตังคองอยู่
อันนี้คือแผนการล่าเด้อตัวนี้เลยเออ
แน่นอนขนาด
โอ้แน่นอนขนาด
นะแนวนั้นน่ะเบิ่งดูคะแนวนั้น
เออ
จังใดก็ตามเด้อข้อยสิเป็นผู้ชมที่ดี
เออ
เบิ่งดีแล้วแนวนั้นน่ะจะสิอ้อแนวเรื่องเฮากับบาทนี่
อัน เออ
เจ้าหุบอยู่เด้
เอา ไปหัวหน้าเฮาก็นำทีมแล้วได้
ผ่านแล้วมันเผายังเฮ็ดสอดแจ้ง
อย่างโดดๆแล้วได้หัวหน้าเฮา
โอ
อัน้เลิกอัน
ยว่าจะคือคือคือจริงว่ะ
อันเอาท่อเสิร์ฟหม้อเพื่อพันแอร์เด้อ
เฮาเลยอุตส่าห์อยู่
เออ
ผู้ใดเห็นผู้นั้นเอา
เบิ่งอยู่กลางมุมเบิ่ง
เห็นบ่
เออ
แม่กลางมุมเบิ่ง
อ่ะ
เบิ่ง
<laughs> ขอเป็นผู้ชมที่ดีบ่
เออเยอะ ขออยู่ห่าง
ส่วนเฮานี่ จะอยู่ห่างๆแบบห่วงๆฮอดวังบอลที่จะใส่มองเลย โอ้เป็นวังใหญ่เติบเลยวังนี่ยาวลงไปพุ่นเลยบ่ ผักก็มีผักน้ำก็มี อ่ะ
มองเฮาทีบ่
สิได้พาไปลุยกันนะ
เนาะ
โอ้
เป็นชาติแท้นี่ น้ำคือเป็นสีเป็นน้ำเนาะ ต้นไม้ลายบ่เนาะ
ใบไม้ใบไม้
โอ้ใบไม้ลายทุกคนเลย
ได้มันไปแน่นี้
ใบไม้ลายปุ๊บมาน้ำมันดำเลย โอ้
ที่ดาวดูแล้ว
ดู
ดู
อืม
ถืออะไรนะ
โอ้สุดนะ เฮ้ย
ถือแล้วถือแล้ว
เดี๋ยวแรงมาเดี๋ยวแรงมา
บ่ ครับมันเขาทำนั่นนี่ไม่ได้ใส่ป้าไว้
จะปลาแม่นบ่มองนี่ก็สิใส่ปลาแม่นนี่ทุกคนแล้วก็สิไปจุดต่อก่อนเพราะว่าตอนนี้นะมันเริ่มค่ำแล้วเพื่อเฮาย่าง ไปฮอดอันบ่อนต่อกับพอดีมืดพอดีแล้วก็บัดขากลับมาจึงสิ มายามอแล้วก็กู้ไปเลย แต่ได้เจ้าเข้าคนแรกแล้วว่าเจ้า
อ่า
เข้าคนแรกแล้ววะ
บ่ได้ขาคนแรกขาอยู่นอก
หืม ถ้าคนแรกบ่
ขาคนขาคนแรก้เลย
โอ ก็เดี๋ยวสิลุยคนแรกบ่แม่นเนาะ
โอ้บ่ได้ได้
โอ้สันบ่
เรื่องงานต่อต่อแต่แต่เนี่ยต้องให้พ่อบ้านได้เพราะว่าหนึ่งเราเคย้จับ
โอ เสื้อเพิ่นอยู่
เราเคยจับมาแล้ว
อืมเคยจับมาเลย
เราไปเอาสดๆเลย
โอ
แบบบ่ต้อ้งจูดบ่ต้องหยัง
จับมาเลย
โอ้ยเรามี
เออ
อ่า
อ่ะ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 
เรามีของดี
มีของดี
อ่าระดับปรมาจารย์ล่ะ
เดี๋ยว
ไปมาดิ ลุย
อาลี อาลีบอกครับว่าจะมีของดีจับต่อได้
ว้ายมีดอกของดีเฮา
จับต่อจับแตนโอ้
ว้าย
จับเลยบ่บริยานจักดีนบ่
ว้ายเข้าหาเราแล้ว
โอ้ แสดงว่างานนี้เจ้าเขาคนแรกบ่
ว้ายบอกเข้าได้
เอาแล้ว
ผู้ได้เห็นผู้ได้เอาได้
เอาแล้วบัดนี้ ตายบัดนี้ เอา ปาโททางลง ไปยังไงเลยได้ทุกคนนะไป ตามกันไป เออได้ได้เยอะบ่ทางนะโอ้ ค่อยๆเด้อค่อยๆเด้อ ไปค่อยๆเด้อ
โอเคบอกกัน
ได้บ่ได้บ่ไป
โอเค
อึบ อึบ
โตมานี่เป็น
โอ้ทางคนนะ
สอบที่อากาศเลย
ฮึบ
เป็น
อึบ
นะ
เอา
เดี๋ยวไหนตกลงมาจะขับมาน้ำแตก
อ่า
เนี่ยปะได้
อึบ เมียป้าแล้วบ่
โอ้
เออเอาไป อืโอ้อะอู้ทางหาสุดยอดเลยทุกคนเลย
ตาม
อู้
ว่า มันเตะเอาตรงสิบสามที่ เตะเอากับแบบ ความดูเพราะมันวางอย่างที่แม็ก
อันนี้มันจะเป็นหินแตกแยกออกจากกัน แล้วมันจะมีช่องช่องไปแบบช่องน้อยๆพอหลมคน ทางไปก็ลึกลับหน่อยหนึ่งโอ้ เออ
คือมากกว่า
กล้าเข้าอยู่บ่เนาะเดี๋ยวเด้ พ่อบ้านนี่จิจิหย่อนอยู่ เอาไล่ก้นกันไปไป ไป ไปดู ดู เอาเอา ฮะบอกไงเข้าไปอีก
เฮ็ดหยังก็เฮ็ดหยังก็นะเฮ็ดหยังโจะ
ฮะ
ดูดิหั่งหั่งหั่งบ่ได้เยอะอะไร
โจะจองจองอยู่
มันทันจะเยอะนะ
เจ้าเฮ็ดอยู่ก็จอบกินน่ะยังนี่
โอ้ โอเค
เด้ทุกคน
ที่รัก
โอ้
วันนี้เข้า
หังกับบ่ใหญ่ปานใดประมาณส่ำหัว ตอนนี้นะเห็นแม่มันบินอยู่เด้เด้เด้ นี่นี่นี่ โอ้ โอ้ไปก่อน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  โอ้ไปก่อนไปก่อน เกือบเกือบเกือบโอ้ มาจะเข้าไปใกล้เกือบเกือบทุกคนเลย แม่นบินมาใส่ โอ้
จะเห็นแม่มันเด้
อันตราย ไปไปไป เตรียมอุปกรณ์ได้ป่ะนี่อ่ะ
เตรียมแล้วเตรียมเอาให้เกาะ
เตรียมเลย ของไปของมันอ่ะ อันนี้นะมันเป็นวัสดุไวไฟ มันจะไหม้ไว้แล้วก็ควันตัวนี้ ก็เอิ้นไม้ล้อแรง
บ่แม่นว่าใช้ไปเลยนะใช้ตอนแรกๆนะ
ไม้ล้อแรงแต่ว่าข้อเสียของมันก็คือ มันหมดไวมอดไว เอาเครือไป มัด ไม่ทวนเขา น่าจะพออยู่บ่นี่
แม่งมันคือหลายไปเลย
อ่ะพอจะแบบนี้
แม่ง
ก็คือหมด
ใหญ่รถยามันใหม่ไว
คือนั้นเป็นน้ำเลย น่าจะโอเคนะ มันมันอีบ่พอบ่นะ
เอาพี่น้องตอนนี้กายเฮ็ดอุปกรณ์อูดต่อเรียบร้อยแล้วจะพากันเข้าไปอูด ไปพี่น้องบัดนี้ เริ่มงานได้ ปฏิบัติได้หน่วยกล้าตายเฮา โอ้ ไปไป
ดูดก่อน ดูดต่อ
ไฟชั้นนี้ไฟชั้นนี้บ่บ่บ่เพียงพอไฟชั้นนี้
มืดมืดพ่อสลัว
ให้
มันต้องท่วม
ให้ไปแห้งกว่านี้
ไฟแห้งกว่านี้
อืม
นะ
ไฟมันแห้งนี้
เอาเข่าหวดเดียวให้มันแล้วนะ
หั่งมันคืออยู่ต่ำใช่ไหม
มันไม่เฮ็ดสูง
เอาทุกคนในบัตรนี้ได้
เอาเลยเลย ฮึบบัดนี้
เริ่มได้บัตรนี้ เอา
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ อยู่นี่อยู่นี่
เออได้เยอะ
โอเคโอเคทุกคนโอเค
อันหัวเดี๋ยวจะ นี่
ปลอดภัยแล้วครับทุกคน
เออ
หมอเข้ามาได้
เออ
ใช่อยู่คันว่าปลอดภัยเลยกะ
อืม
จากนั้นเพิ่นบ่ปลอดปานใดแล้วนะ
เอาเอาเอา
เฮ้ย
โอ้
ไม่คักแล้ว
เออ
เอ้า
เอาใหม่ๆเราได้ใหม่ๆเราได้
ไม่รู้
ใหม่ๆเรา
แล้ว
หมดแล้วปีกูดหมดแล้ว
รับแล้วแล้ว
ปีกูดหมดแล้ว
รับมาแล้วสันนี่เนาะ
หมดแล้ว
ฮะ
หักงานมาเลยบ่
โอเค
โอเค ปีกูดแล้วบัดนี้
ผ่านผ่านได้บ่ได้มาบ่
ว้าเต็มเต็มคักเลย
โอ้เต็ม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 หางงานเลยดม
บ่ได้มา
อ่ะพามันนี่
หางงานค่อยๆเข้าไปเด้อ อ่ะอันนี้คือหน่วยหน่วยกล้าตายนะฮะ
หน่วยซิว
หน่วยก็ตายของเฮาว่าหน่วยชื่อ
เอ็ดเอา
อ๋อโอ้ย
โอ้ยโอ้ยเอาเลยโอเคโอเคเอาเลย
หมดทานเดียวแล้ว
หมดแล้วแหละ
สองทาน
โอเคหมดแล้วตอนนั้นแหละเอายุบแล้วบัด
เอามาแล้วมาแล้ว
เก็บเอาเก็บเอา
เออเอาตัวนั้นแหละ
เจ็บเอาเจ็บยุบเอา
เอา
ยุบเอา
เตะไปเลย
เออสองถาด
โอ้สองท่านโอเคโอ้โหคักอะไรปะ
โอ้สองท่านก็สองท่านเต็มเลย
ไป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  โอ้ โอเคไปไปไปเอาเอา
อ่าไปเบิ่งอยู่แล้ว
เอานี้ก่อนนี้ก่อนให้วิทย์ตัวนี้ก่อน
คือว่า เพราะว่า เงี้ยเข้าไปปุ๊บ
โอ้เนาะ
เต็มเลย
แต่ว่าหังบ่ใหญ่ไปได้ทุกคนเลย
ห่างมันกันใหญ่
หังนี่มีแต่สองถาด
หอมเลย หอมเนาะอันหั่งมันเนาะ
อันนี้สุกเลยกินได้เลยนี่เนาะ
กินได้เลย
เออกินได้เลยพอดีเลย
อ๋อจะไปกินหมดแล้วบ่เหรอเนาะ
เออชิม
อ๋อสุปลาเลย
อ๋อจะชิมกัน
ชิมพูดเล็กพูดน้อยอ่ะ
เอากินข้าวขัวบ่
ชิมชิมชิม
บ่หอมกินคั่วบ่
เต็มคักเลยเนาะสองท่านเต็มคักเลย
อืม
อืม
โอเคเลย
ครับว่า
ได้แล้วทุกคนบัดนี้
ไปอยู่ปะ
มาเฮาสิกลับได้บัดนี้เลย
มันงามมากเลย ไม่เฮามันยังมักนะ
อืม
เฮาก็ยังมา
หอมหอมทุกคนหอม ถือว่าโอเควันนี้ทุกคนเลย ต่อกาเอาเรียบร้อยตอนนี้กาจะเดินทางรอกลับแล้วก็อ่า จะไปยามมองเลย
ขากลับ ยางไปยามมองก็พอบ้าง
โอ้
นี่ทุกคน
ได้บางอ่ะ
บ้างตัวเฮา
บ้างตัวนึง
บางตัวนึงบางตัวนึง
บ้างตัวนึง
ตัวนั้นมากินมาไหมนะ
นี่มันกินมาว่าเลย
ลูกฟุก
นี่ทุกคน
เนี่ยมันกินอันนี้เนาะนี่นี่นี่มันกินมะวาเขียวนี่
พันแอดเดี๋ยวเดี๋ยวมาเลย นี่มาว่าเขียว ที่เขาไปแล้วเขาเบิ้งนะ
กินมาว่าก้นปูน
นี่ คืออันอันหนูบินนะ
อ่า
หนูวินเนาะ
อ่าโอเคโอเค
อ่ะไปมาเลยโอเคเลย
ระหว่างที่ย่างกลับในกระโชคดี ได้บางตัวหนึ่งสีมือนายผัดแอด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่านี่
เขากั้ง
ปลากั้งปลากั้ง
ขอกลางนะ
ตายไว้เนาะ
กูเรียบร้อยแล้วมองเฮา ถึกปลาสองตัว อ่ะบ่เป็นหยัง
เฮ็ดกินยัง
ได้บ่ เออ เอานี่ลงก่อนเนาะ บ่เป็นหยังทุกคนเลยของกินเขามีหลายอยู่อ่ะนี่เออเอาบางใช่เลยบางเฮ็ดนี่เอาแล้วก็ต่ออ้าวไปบัดนี้กลับบัดนี้เฮาอืมบ่
ต้องกินทันนะ
ไปได้ยังมาหิวตะแล่นตะแล่นอยู่นะฮะ
โอ้ยมันตกลง
โอ้
มันตกลงเฮ้ยได้สิบ่นี่ต้องได้เอามา
เนาะเสียดายเนาะ
ว้าจะได้ละหมอไอ้ต้นมะม่วงดีกว่าเอาเมื่อมันก็บ่ได้บ่ได้เสียหายเด้
เออ แม่นแม่นแม่น โอ้บ่ได้เสียหายเลยงามซะด้วยนี่
เออ
มีประโยชน์เอง
มีประโยชน์ประโยชน์คือ
เอา
เพิ่ง งาม
<laughs> กลับมาฮอดบอลแล้วบัดนี้ก็
ไฟ ดังอยู่เนาะ
เอา
คือความ
จัดสถานที่หาให้อยู่ให้กินนะ
มันเออัดนะ มันฝนตกนะฮะจึง
เอาอืมนี่ไก่พอดีในพานแอดเพิ่นได้มาตอนวังแรงนี่ได้ก่อนเฮาสิไปอันไสมองแล้วก็ไปอุดต่อทางนี้ก็มีอยู่พอดีได้เติมกันเอานี่แล้วก็บางน้ำนี่โอเคเด้ของกินทำมื้อนี้ถือว่าโอเคอยู่เนาะ
นี่เห็นโง่เขาก็ได้เห็นโง่เข้ามาเอาวงเว้นนี่เด้
โอ้เก็บเล็กเท่าหน่อยหลายเนาะ
อืมเบิ่งอีกทีหนึงก่อนปีนี้นี่ต่อนี่ถือว่า อันนี้ห้างแรกของปี
เปลี่ยนเอาตัวใหญ่เนี่ยเข้าไปนี่ได้ปะบ่ได้ก็ได้โอ้ยต่ำนะอยากต่ำเนาะเอา
โอเคปะ
เรียบร้อยโอเค
โอเคปะ
อ๋อ
เพตังคนนอนนี่อยู่ไหนเนี่ย
เอาเดี๋ยวข้าวสุกจึงมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน
ผมนี่นะชมโอ้ย
นะ นี่แหละของกินเฮากับทุกคนเลยไก่ของกินเฮามีหลากหลายได้อมื้อนี้ได้มีทั้งไก่ป่าและก็กระแต
หาเบิ่งดูห้อง
หมดงามมักเท่านี้แหละหมดงามเตะฮือๆมาเลยนี่
โอ้ของมักเลย
เฮ็ดตั้งห้าอันถึงได้สองมือ
โอ้ ย
ของมักมันงามเลยตัวนี้ฮะ
เขาอยู่นี่เขายังหอม
อืม
จงกระเบือไว้อยู่ป่ะเอาไปจกไหม
เออจกเอา
คักเลยเนาะ
นะทำงานอยู่นะ
มันให้บินบึ้ง
โอ้หมดแล้วเนาะ
น่าจะมีนะกบไม่แถวหลุม
อ่าพอดีหลายเติบเลย
มันจะ
ยังอยู่นะ
ทุกคนเลยยังอยู่ปะ
ยังอยู่เด้อ
อืมหลายเลยถือว่ามากอยู่
เบิ่ง
ชิมแล้วป่ะจ๊ะ
ลองดู
เป็นยังไง
คักเลย
ขังเนาะ
ห้างอันนี้ครับเออว่าแล้วห้างแหลกของปีได้เนาะ
แมนแมน
ขวาใส่ขวาใส่พร้อมได้นี่
โอ้อันนี้ก็บุทิมบ่นี่กะ
บ่บ่ได้ได้เสียของ
โอ้ อันนี้นี่ลูกมันนี่น้อยๆนี่
เออนั่นแหละขวาใส่หมดละ
โอ้เอาเอาอีก
อืมห้างแหลกของปี
อะไรของปีเนาะ
อืม
ให้เจ้ากินตัวนี้นะคอยให้กินตัวนี้คอย
อืม
เอาแบบนี้พากันมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนะ ทีมงานเราเริ่มหิวข้าวแล้วทุกคนมาเนี่ย
โอ้หอมนี่บ่กู้เอาบ่ ทำมาจากธรรมชาติ
ง่ายง่ายกัน
ล้างเห็ดชะนำบ่เนี่ยฮะ
อืม
หลายแนวเนาะ ครบเครื่องนะ ข้าวสุกแล้วก็ ข้างหม้อเอาะนางต่อ ใส่ทุกอย่างอยู่ในใส่ปลาแล้วก็ใส่เห็ดเพาะเห็ดละโงกเอ้า เอาะรวมมิตร ถือว่าโอเคมื้อนี้
คักเนาะทุกคนเอ้ย
พระโทที่เลย
ลนไปเลย
หอมห่วยๆแล้วเนาะ
ลนค่อยๆได้ให้มันแตก
อืมขนมแห้งหมุนได้
อ่ะอาหารแรกเนาะถือว่าพิเศษอีกมื้อนึงนะทุกคนนะ อ่ะคนละหูเฮ็ดไปใช้
คนละหูคนละหูเอ้า อันนี้ก็ได้ใกล้ๆนี่อ่ะ
โอเคอ่า
นี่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 
โอ้ยทุกคนเลย
อ่ะเรียบร้อย
โอ้โห
อืมคักเนาะ
ได้เลย
อ๋อลูกต่อเนาะ เรียบร้อยแล้วได้ไหมเนี่ยได้ อ่าฮะ นี่ใกล้จะได้ทีเลย กับมื้อนี้ก็ จะก้อยไก่นะทุกคนนะนี่ขอครัว เอาแซ่บๆเด้อมื้อนี้
โอ้บ่ต้องห่วง
บ่ต้องห่วงแซ่บคือเก่าเนาะ
แล้วคือเก้าแล้วไก่ป่าฉัน
เอา เอาเรียบร้อยทำความสะอาดแล้วนี่ เอา
เอาแล้วคำพูด
ข้างหม้อต้มน้ำต้มน้ำสด ใส่หัวไชไข่ใบขี้หูด เพิ่มความหอมลงไป ปิ้งให้มันสุกนะมันสุกๆหน่อยหนึ่งแล้วก็จึงสิมาจีกๆแล้วมาก้อย เอา
ไปแล้ว
ไปได้หักษาได้เฮา
เออนี่ล่ะ
มันจึงสุกไว้เนาะ อันนี้ก็ต้มน้ำ เป็นน้ำสดแล้วก็สิใส่กระดูกใส่หยังมันแล้วเดี๋ยวมาลงนี่ พวกหัวพวกหยังมัน ผักเห็ดน่ะได้เนี่ย
ผักใส่ต้ม
ผักใส่ต้มโอ้น้ำสดบ่
เออให้มันสุก
เอา ผู้ใดกินหัวเนาะผู้กลัวกินหางเด้ เอาเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย
ใบเอาแต่ซีนมันนะยา
ส่วนกระดูกเอามาต้มคือเก่าเนาะ
ตีนมันกินไม่ได้ตีนกินว่าได้
เป็นยัง
โอ้ยลองเบิ้ง
มันเหนียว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 
ลองเบิ้ง
ยำจนแขวหักพอเลยทุกคนเลย
เอาเพื่อเยอะตีนกันป้ากินแล้วเด้อ
เอาให้พอบันดองตัวนี้
เอารถรถมันมีมีชิ้น
อืมคือตีนใกล้บ้านนะ
มันไม่มีชิ้นอืม เพื่อคือซุกเนี่ยมันซุกเนี่ยนี่
เอากอยเขาเฮ็ดแนวนี้ได้
อ๋อ
สำลาเด้
ขันส้มเด้
โอเคโอเค
คันในคันสมุดแดง
ซุกลายมีแซ่บ
โนกู
แนวมันได้
อ๋อนั่นนะ
แนวมันจากซี
คือเป็นน้ำเยิ้มๆเนาะ
เรื่องสิดึงใส่ปะ
ปิ้งพ่อน้ำยาดเขาว่า
อ๋อ
อันนี้แหละเขาเอื้อนว่าน้ำตก
โอเคโอเคโอเค
ปิ้งน้ำตก
มามาสิจับมันนั่นอ่ะ
ปิ้งสุกหลายมันห้าวฟักฟงดองดองโอ้ย
อ๋อ
มัน
มันฟง
มันมีมันมีแซ่บนะกินจ้ะ
มันมีหอมใช่ไหม
เออ
อ่าซีนทุกคนเนาะ ตุ้ยขักเนาะ ขี้ขักเลยไก่
เอาไก่ป้าโตใหญ่เด้พี่ได้
งาน โอ้ เอาไปมาใหญ่กว่าไก่บ้านอีกเลยนะ ซีนอ่ะ
กินหลาย ก้อยแต่ว่าต้องได้ฟักมันว่าผาหมูห้ำ
สำลาบเนาะ
อืม
เอาเรียบร้อยแล้ว กระดูกลงหม้อก่อนฝดแล้วบ่น้ำ
โอเคอ่ะ
ฝดเลย
นี่
โอ้พอดีเนาะเอากำลังห่อนๆเอาลงเลย
เออ
เอา ไปหาไปไปหาหมดสมไปลงทักปุ่น
เรียนมาชม
ไป สิพาไปเอาหมดสม
ห้องห้องเป็นอยู่ตั้ง ห้องห้าวนี่
นี่นะอยู่เทิงก็มีเด้ทางสูงอ่ะ
เออห้างสูงพุ่น
เดี๋ยวสิเออ
เออ
อ่ะ
นี่โอ้ยมาสูงเลยนี่
อ่ะเด้อเด้อ อ่ะเด้อยุ่มเด้อยุ่มมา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 พูดหนึ่งมาพี่จับให้
ยุ่มยุ่มมือยาว
เออ
อ๋อ เอาเลยนี่นี่ เฮ็ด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 อ่ะเด้อกดลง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 
ยุ่มลงยุ่มลง
โอ
โอ้้พอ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 ทั้งเบอร์ไม้พร้อม
เบิ่ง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 
เก็บเบอร์ไม้
เอาเก็บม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 า
อืม
อือกันแล้วกันแล้ว
ละมุนเลยนี่
อ้าวยุ่มยุ่ม หาวเขาหาวเขาหาวเขาอืออือ หาวเขาเก็บไปไม่เอานะ
เก็บเบอร์มือก่อน เบอร์ไม้ก่อน
โอ้
ใบนี้คือใบมะขามเนาะ
ก็ ใบมะขามบ่ได้ใบเลย
นี่คือใบมะขามนะ
บ่แม่นขามแปะ
เอารวมเลยไปเลย ขยำขยำขยำ
โอ้ต้อง
อืม
ขยำเลย
ใคร
โอ้โห
เอา
อันนี้เลย
เกลือ เด้อเค็มได้
อ่ะอันนี้นี่
เผ็ด
คือเป็นอะไรก็ได้ มืออื่นได้มืออื่นได้
เออค่อยๆ
นี่เลย
หัว
เออ
ลงไป
ชมไปเบิดเลยหั่น ชมไปแล้วฮุบมาซื้อมดคือหอม
อืม ฮะ อ่าตัว
เอา เอาอยู่นั่นกัน
อ๋อ ไก่บ้านนาลุกหรือบ่
โอ้พอดีเดี๋ยวถ้วยหนึ่งเนาะ
อืม อืม ช่วยเลย
มาไหม
ยันบ่หมดเนาะ
เอาเรียบร้อยทุกคนวันนี้ นะก้อยไก่ครับ อ๋อ ลูกต่อมามากินข้าวนำกันเด้อทุกคนวันนี้เผางอมแงม
ห่อมึงดู
ห่อเนาะ เข้ากันใช่ได้เนาะ
โว้ย
เอา
ธรรมศาสตร์อีหลีเลยเลยผัก
อืม ครับ เพราะว่าครับผักอันนี้มันออกส้มๆระหว่างสองเมนูนี้ ตัวนี้ไปกว่า เนาะ
มันซื้อได้กิน
อืม
สุดยอดเนาะ
อาทิตย์แล้วนี่ก็ได้กินแล้ว
อืม
ไก่ป่า แต่อันเนี้ย
ลูกตอน
นี้
ดนแล้วเนาะ โดนๆจะได้กินเถื่อตัวนี้
พริกก่อน สองซื้อกิน
แม่นล่ะ
แล้วสองโต
อืมก้อยไก่ปลานี่บ่
กินประจำกันเฮาหุ่นมา
ทางนี้ได้สะบ่ไก่นี่เด้
พากันนั้น
โอ้จะบ่ปากน้ำไผเนาะ ปลดบวกเสียเลยบัดนี้
จนบนหมวกจะได้
โอ้
แจมขนาด
แล้วงอตอดจนลุกจนลืม
จนลืมหอยไม่งอด
เออพอครัวได้ใส่จังได๋
โอ้ยจนบ่เห็นหุงเลย
บ่มีบ่อนติเนาะ
แซ่บนะ
ติบ่ได้แล้วเฮ็ดเองก็
อืม
แซ่บบ่ได้ อ่าโอ้สดร้อนๆมื้อนี้ถือว่าโอเคของอยู่ของกินเฮาเต็มที่มื้อนี้ จังไดก็ต้องขอบใจนายพรานเพราะว่ามาเที่ยวนี้กินของแซ่บๆเลยทุกคน เอาสำหรับคลิปนี้ก็จะได้ขอลาไปก่อนต้องขอขอบคุณขอบใจพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขุสุขคนที่ติดตามและก็รับชมทางสุกุงบาลามาตลอดคลิปหน้าพ้อกันใหม่ สบายดี